สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไป อุทยานภูดอกสะบัว อยู่ระหว่างกึ่งกึ่งกลางระหว่างอำเภอเลิงนกทากับอำเภอดอนจานทุกคนทุกท่าน คือว่าที่ผมไปผมสนใจในจุดของภาพ ภาพสมัยโบราณอะไรเงี้ยทุกคนท่านที่เป็นฝ่ามือนำแล้วเป็นตัวอักษรของคนคนสามพันกว่าปีเพิ่นเขียนไว้ที่หน้าผาเนี่ยทุกคนทุกท่าน เลยสนใจ ก็เลยไปเบิ่งกันนะว่าอยากไปแห้งๆอ่ะนะเลยไปเขาเขาไปถ่ายคลิปนำก็ย่างเดี๋ยวก็ย่างเนี่ยย่างชมป่าแต่ธรรมชาติช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งก็สิบ่เห็นเบิ่งดอกดอกไม้ไม้ล้น ใบไม้ล้นเต็มหมดภูเขาก็ขึ้นทางภูเขาขึ้นไปประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าห้าร้อยห้าร้อยกว่าเมตรทุกคนทุกท่านใครมีโอกาสผ่านไปทางเส้นทางเลิงนกทาดอนดอนตาลนะ ไปเลยทุกคนท่านบ่ผิดหวัง สุดยอดจริงงามขอขอจบคลิปเท่านี้เด้อฝากกดติดตามช่องบ่าวโพนทองคนเด็ดและ ฝากช่องน้อยๆของคนอีสานลูกอีสานเนี่ยเด้อบ่แม่นแม่มดประกาศสิทธิ์
นี่คือทางย่างไปเบิ่งเลย ภาพเขียนสี ไอ้ของคนสมัยโบราณเลยทุกท่าน เขียนไว้อยู่หน้าผา อยู่ไอ้ อุทยาน สระ อุทยานสระดอกบัว นี่นะ ทางเข้ามานี่มันเป็นยังไงเนี่ย อยู่หน้าผา ออกมาบ้านหาลอยทางเข้ามา คุณ นี่ ทาง อีกสองร้อยเมตรห้าสิบ ผาบะเกลืออยู่ใกล้ๆกัน ลานเบิกฟ้าคว้าตะวันสามร้อย นี่ทุกคน ทันเวลา ก็ย่างเอ้ทุกคนทุกท่าน <laughs> เห็นไหมทางขึ้น อดทนจริงๆไม่ได้มาเจียงเสียยางสิ ว่าสิได้เบิ่งมันเป็น ของที่หายากเบิ่งยากนะ คือว่าอดทนจริงๆ อยากเบิ่งของดีอยากเห็นของดีก็อดทนแม่พี่น้อง ถ่ายคลิปผมแล้วผม ขึ้น ทาง จัก สามสี่ที่อาจจะปิดคลิปตรงนี้ก่อน ก็ได้เด้ทุกคนทุกท่าน ไปพี่พ่อกันอยู่ตรงไหน รูปเขียนฝาไอ้รูปภาพ เขียนก็ได้ ทางขึ้น โอ้โหคนโบราณคือ คนดึกดำบรรพ์คือ คือแน่นอนเหรอวะ เนาะ เสียกันเดี๋ยวผมคิดกัน ขึ้นมาเฮ็ดไว้ไหม มีขึ้นไปพ่อนะ ทางขึ้นพูน เดี๋ยว ย้อนเหนือ ไม่ได้ ไม่ได้ ยังขึ้นเขาไปเลยเนาะ ยามาละมาทางหลับๆนี่ขึ้นเขาแล้ว ไม่เป็นหน้าผาเขาว่าเขาเขียนไว้ คันขึ้นแล้ว เดี๋ยว ขอจบที่ตรงนี้ก็ได้ ไปพ่อกันอยู่ คลิปต่อจาก ต่อจาก รูปเขียนอุ้ยมือ ฝาผนังมุ่งหน้าผาเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่คือมาหอดเดียวพ่อเดียวทุกคน โอ้ทานไหม นี่นี่กัน โอ้ นี่ นี่สะพานย่างเลยอยู่ เห็นไหม ที่เดี๋ยวเห็นไหม มันเห็นไหม นี่นี่ ไปอ่านออกว่าทุกท่าน ภาษาอย่าง เห็นไหมทุกคนทุกท่าน เออ โอ้หุ่นเต็มเลยฝ่ามือ คุณ เนาะ ใต้ข้างล่างมันคือเต็มเลย เดี๋ยวผม เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ซูมให้เบิ่งคนเห็นบ่ ซูมให้เบิ่งอยู่นี่ ว่าทุกคนทุกท่านซึ่งดูนะภาพเขียนไว้ ประมาณ สามพัน สามพันกว่าปีแล้ว โอ้ยเป็นตาย ตายแล้วทุกคนถึง สามร้อยปี ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยท่านใดมาและผ่านมาก็ขอมา ขอจบคลิปเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองคนเอ็ดให้ผมน้ำแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอาขอกราบสวัสดี ครับผม